มีคน แต่งเครื่องเลย
คม บวกคมนะ
อืมไปเห็ดแนวกัน
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องดอกไม้
ดูลายได้หนึ่งสองหน่วย
สบายดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเออบัดอยากแกล้งอย่างสิมาเอา
สามหน่วยไหนมักได้นึงนะ แก่แล้วไปแล้วนะ ไม่บอกนะ เออหุ่นหน่วยหนึ่ง
อืม
โอ้
อืมซื้อมาต่อยเอาเรื่องนี้แหละกันแนวนี้
ขอขอสบายดีพี่น้อง
อืมหยอดมังยมเนาะ
หมอสุวรรณสบายดีตัวน้อง
บายดีป่าลุง
เฮ้ยแกงจะไก่
ไปยมอ่อน มาพี่น้องมา
ไป เมื่อคลิปนี้กาบ่มีอย่างไรพี่น้องเอ้ยสิพาน้องโตโน่ไปซื้อแฮ สร้างเพิ่นกำลังสู้ให้ ปาดปีหัวปีอ่ะนั่นนะเลี้ยว นั่นนั่น นี่ไงที่น่าล่ะ
เออมันคุกมันคุกอันนี้มันอะไร
เบ็ดเสร็จปัตเตอร์พร้อมตึกเลย
ท่านได้เกี่ยวป่ะ
นี่พี่น้องสร้างพงแฮคายแฮเลยนะเลย
ท่านได้เกี่ยวเข่าป่ะ
กำลังหิวขุขึ้นเฮือน
ไม่ใช่
อะไรเกิดยังจึงนำมาเรื่อยๆใช่ไหม
ของแผนการอยากเทกับของไพ่
ใช่
นี่ใหม่ๆอันนี้
อืม
คือมาย้อนไว้ในตลอดแค่เห็นเลยนะจะย้อนไว้อยู่เรื่อย
โน่ใส่ของตัวนะเฮ้ย
ๆไม่อ่ะ
มาทำ
คือย้อนไว้เรื่อยๆแค่นี้
นี่ของมึงนะโน่ ใส่ ฮ่าเตอโน่เบิ่งหายืนมึงดู
รับไปเนี่ยแล้ว
ยืนเป็นหนามาดูฮะ พื้อออกแบบพื้อดึงออกมานำ เออเรียมาบัดนี้ เด้พี่น้องเพิ่นเละเอาอะไรได้
ตีกระดาษเจ้า
บ่ยังอ่ะ
ไปช่างซื้อ
อืมถึกใจ
ได้
ขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณแม่
ขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณแม่
ที่ซื้อแฮให้หลานน้อย
ที่ซื้อแฮให้แล้วเนาะ
ขอให้คุณแม่ร่ำรวยร่ำรวยเด้
ขอให้แม่ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
อจ้า
ลูกก็ไม่
แม่ติ๋ม แม่ติ๋มทางสมุทรปราการพี่น้องเพิ่นฝากเงินมาสองพันห้าร้อยบาท เฮาก็มาซื้อแฮ อ่าพันสองร้อยบาท
พันเท่าไหร่ก็พันสอง
อืม
ทั้งสู้ทั้งอิหยังเลย
อืม
ซื้อลูกมาให้พ่อ
ซื้อลูกไม้พร้อม
ดังนะเท่าไหร่ก็
ด่างนา เท่าไหร่เก้า
แปด แปดหรือเก้า
ค่าสู้
บอยอ่ะมีแต่ด่างนะเท่าไหร่ก็
อันนี้ว่าให้มันโลซื่อๆให้แปดร้อย
อ๋อ
เท่าไหร่
ให้ซื้อๆเพิ่นว่า
แปดร้อย
สร้างนะบ่มีเสียงเลยพี่น้องเพิ่น
ค่าด่างนะแปดร้อยบาทค่า ลูกอีก
ค่าลูกสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
สองสามร้อยสามร้อย
ลูกมันเอาไปซื้อมาใส่มาให้เราใส่ให้สองร้อยห้าสิบแล้วก็ค่าเราใส่ให้ก็หนึ่งร้อยบาท
สองร้อยห้าสิบ เออ ลูกเก้านะพอดีอยู่ป่ะ
มันน้อย
ฮะ
มันน้อย
น้อย
จอย
เออ
ป้าสอนกัน
นะฮะ อืม หลายเติบบ่บ่พอนะ
เฮาซื้ออัน
โอ้ยาวเติบด้วยนะ
เด้อะไร
เก้าร้อยบาทพี่
เห็นไหม
เด้เด้
น้องเอ้ย
ของเจ้าน่ะ
ฮะ
เราให้น้องโตโน่ซื้อแปดร้อยนั่น มีแต่ด่างนะแปดร้อย
ปกติแล้วแม่ดีกับพันหนึ่ง
อืม มานี่ค่าเราเอานะ ค่าเราใส่ลูกให้นะเราเอาน้ำหนึ่งร้อยบาทพอดีเป็นเก้า
เบอร์ยังไง
อันนี้จ้า
เป็นเก้าบาทนี้เราไปซื้อลูกมัน
เบอร์ห้า
มันก็ได้ทราบสี่ห้าตา
สองร้อยห้าสิบ
เอาเอาเท่านะ
เออแล้วแล้วเป่านะลูกยังแล้วตา
สิบสิบเอ็ดพันเอ็ดห้าสิบ
สี่แกะอันนี้
แต่ผู้อื่นนะเราเอาพันสองพันสามผมมือส่ง
สี่ ต้องคอยว่าสี่ยังมาสู่ตัวนี้
ปิดไฟซื้อ
พอดีเรา เราไปซื้อลูกมันมาให้เราใส่เด้เราก็
ตัวดาวมันก็แล้วแล้ว
อืม
คิดเอาหนึ่งร้อยบาทพอดีเราก็สิจ่ายไปเก้าร้อยบาทเนาะ
มันจะตาใจโลกเลย ตัวนี้ก็ต่ออีก
เล็กตาเนี่ย
มันก็ได้ห้าตา
ไปก่อนนะ
เด้ พอดีให้ลุงให้สร้างเพิ่นนะเก้าร้อยบาทเพิ่นก็ทอนหนึ่งร้อยบาทโอเคเอาให้เพิ่น
เย็นหมูเย็นแมวนะ
เบ็ดเสร็จ
เยอะหมดเลย
ไปเมื่อบัดนี้
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่าไปด้วยกัน
เพื่อซานเฮพอได้เงินซักยา
อืม
ปลงครับไป ยังมีงานต่อได้นี่สิพากันเมื่อมัดเขา
จะไม่มัดเขา
เมื่อมัดเขานี่พ้นว่าสัน
ใช้น้ำมัน
อืม
ไปไปไป
แต่บักลายหนึ่งเพราะว่าพ้นที่มา
ไป เมื่อพี่น้องพอกันตอนอัน
พ้นโต๊ะน้ำดิ
อันนั้นเด้อ
สามสิบขาดอยู่ดอกแต่น้องเลยนั่นขาด
จะมีตาสองตัวโนว่าตัวนี้
จักสอกเลย
พ่อมันเปิดอยู่เลย
เบิ้งจักสอบว่าอ่าน
ห้าจอกปลายนะ
อืม
ตั้งเป้ามาตัวไว้คือแป้จอกปลายปลาย
อืม โอ้ตัวน้องทำพิตึกแบบนี้
ไว้รับเติบ
อย่า ยินบ่อย่าปลาตากแดดเด้อ เด็ดขาด
อืม
อย่าพลาด
เจ้า
หักษามันดี
ตรงนี้
ตึกแล้วเอาเขาห่มไว้ ตากมันแห้ง
ล้าง ล้างเอาข้าวห่มตากมันแห้ง
ตากแห้งแล้วเอาเขาห่มไว้มัดไว้ก็ดี
กันมาเตะกี่ตมและล่าง
อืมจะขี้ตมละล่าง ถ้าไปป้าตากแดดตากงอกนะบ่เกินสองเดือนรับรองเหลือแต่ลูก
ถ้าป้าที่ตกที่ดินไม่ได้รอเลย
อันนี้ก็คล้ายบ่นี่ค่ะ
อ่า
มันก็จะไปปีกฟังปีกไก่เนี่ย
แต่นะ
มันสิไปใกล้ก็ได้ปีก
อืม จะลอกแอวอีกว่าเนี่ยเจ้าอันอันนี้นะ
ไป
เออ
ฮะ
มันบอกไปยังดอกตัวนี้นะ
ฮะ
บอกไปโล
บ่ตูดบ่
บอก ตัวนี้เอาลอกแงวแล้ว
อืม
ถ้าเกิดมันจีญานะตู้
อืมเราบ่ล็อก
เราจานรอบเดียว
เอออันนี้เจ้าล็อกบ่เนี่ย ปานแล้วเจ้าอันสอดตาล็อกอีก
บ่เนี่ยเกี่ยวหัวปีเลยเกี่ยวสองรอบ
อืม เจ้าเสียสองร้อยกว่าซ้ำ
เออ
อืม
มันบ่ไปโตกันนี่นะ
เอออันนี้ตู้นี่นะ
ช่วงนี้เนี่ยบ่ไปโต
อืม ไป
เกิดมันจีญาตู้
เบิ่งตัวเนาะโอ้ง่ายกว่าคนดอกอันนี้ โอ้
ดึกได้
พอดีแล้วเมื่อน่ะอัน
ลูกน้องครับจะได้
เมื่ออันชวนเคยด่าลูกน้อง
อืม กินปลาเอ้ยไปเอ้ยให้ใหม่เนาะ
เฮ้ไหม เฮ้ไหมต้องลองต้องลองตึกป่าเคยด่า
กว่าเดียว
นี่โอ้ยคักประตูนี่เอง
ลูกน้องเลย
ไปเปิดซิ่งอยู่น้องเคยละเลย
ซิงโลดนี่
ไปกันแล้วนี่
ไปพี่น้องไป
มาได้จ้ะ
หมุนอยู่ว่าเดี๋ยวเบิ้งลองก่อน
โอ้ยหมุน
ลองลอง
<laughs>
โอ้ยเฮ้ยคนนี้ คนนี้
นี่นี่นี่
โน
หาคอนวิ่ง
โนโอ้ยเสียนหวานแตกอยู่เฮ้ย
แตก
ไว้ไปจำอยากที่คนจะแน่บ่เถอะ
เนาะ
อย่าแทงบ่ถึงแห
แล้วว่าเรากูยอนแต่
ไป
ผมรอดหน่อยกว่านี้
โอ้ยแบบ อะไร
โอ้ตัวโน่ได้แห่ไม้แล้วยิ้มเป้ยยิ้มเป้ยอีกแล้วเว้ย
ดีใจไหมเย
ดีใจวะ
้
ดีใจขนาดเนาะ
ไปไปไปเมื่อไป
อาร์ต อาร์ต
มันเนื้ออะไร
ฮะ
เก่าลูกแม่เก่าเขาได้
มันเนื้ออะไร
อะไรเนี่ยเลย
มันที่เว้ยมันที่
แล้วบ่ได้แม่กูจะให้
อืม
เออเออ
ข่อยได้แต่เบอร์สามสิบห้าตัวแรกก่อน
อันนี้เบอร์ยัง
เบอร์สามสิบ
เบอร์สามสิบ
เดี๋ยวไปเอาน้ำมูอาดไปยัง
เอานี่ผมได้
ฮะ
เต็ม
ฮะ
น้ำบวบ
เนื้อวัว
ไปยัง
อืม
อ้าวสรุปใครกันแน่ที่ได้แห อยู่ในบ้านเดียวกันแหละพี่น้องพี่น้องกัน
เอฟซีซื้อแฮให้มอโตโน่
<laughs>
โอ้ย
ไปยังไหม
ตอกลอยแน่นอนตัวโน่น
อืม
หมดแล้ว
เฮ้ย มันหนักมันหนักกับกำแพงเขาอยู่ข้างใน
ป้าตัวมาแลจากกันอยู่ไปไปไปเฮ้ย
โอ้ยตัวหนักกว่าโน่เอ้ย
อุ้ย
กินขาดเลยของตัวน่ะ รับรองแขนศอกตัวเปื่อยแน่นอน
เฮ้ยอะไร
โอ้โห
เชื่อทั้ง
คิดโลใช่กันโล
อืม
ทุ่มฝ่ายคนนี้
ของหมอเสร็จใหญ่กว่า
เออมันหนักลูกมันนี่ลูกมันใหญ่
อืมโอ้ย มันจังโจะมันจัง
ของเฮาลูกน้อย
จำกันบ่
มาน
ลูกใหญ่ของตัวนี้ของลูกนี่
อันนี้นั่นก็มา
อาหารนะเบิ้งจกเบิ้งกัน
ของอะไรห่างกว่า
จับกันทำกัน
อืม
เดี๋ยวของเฮาเป็นเส้นน้อย
ลูกเด้
ลูกของเราหนักกว่านะ
ไปเฮ้ย
ไป
ไปทำเอามือมือตูบไป ยัง
ไม่กระตาเสือ
อืม ตึกมาเลยล่างบ่ให้มีขี้ต้มละตากมันแห้งแล้วก็เขาห่มไว้
ได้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 
สั่งเพิ่นเฮ็ดให้ซองมือบ่ แบบเพิ่นสู้ลูกมันใส่เด้เฮา ไปซื้อเอามาให้ต่างหาก ใช้ยาว่านเด้ ใช้ยาบ้าน เวลาดู
คอยว่านกแฮน่ะ
ฮะรถใครน่ะ
รถที่พนู ว่าไงดอน แล้วคุณมาเป็นน้องบัวคุณลงไปช่อง
ยาบ้านได้ยา
ยาบ้านเอาลงไปช่องของร้านเอาร้าน
เออแล้ว
รถเราลงมาบ่
เออ ลงมาแม่ใหญ่แล้ว
แล้วเราสิขึ้นมาบ่ยาบ้านนะ
ผู้ดอนก็ลงวาน บ่เราจะละเอานี่เรามาลงไป
ฮะ บ่ยาบ้านสิขึ้นมาบ่บัดนี้
เออข้างล่างก็ที่เอาร้านขึ้นมามันล่ะ
อืม ว้าพี่น้องเอ้ย หลังจากมาแต่เอาแห่แล้วก็ไปนำยามา
มาอวยมาเออ
ซื้อแห่
มา
เจ้าไหลบังดู
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้
สบายดีปะ
อ สบายดี
เงินสองพันหาน่ะเขาเจ้าก็หักเอาเล่มออกมาไปเอาเงินสบายดีได้บ่มันก็บอก
โอ้ย อ่า
มันก็ฮอดมันก็ได้เรือสองพัน
เออ
เออ
สี่กว่าๆนี่แหละ
อืม
เออใส่ส่งกางเกงในอยู่บ่ลอยหน่อย
เออใช่อยู่
เออ
มันก็เรือสองพันสี่กว่าๆมา
นั่งนั่งตัวหมอบ
ซื้อลูกแฮ
นั่งตะหมอบด้วยหรอก
ซื้อลูกแฮสองร้อยห้าสิบ
นั่งตัวหมอบเอาบ่เป็นบ่ตัวหมอบ
เออ
นี่
ไล่มาด้วย
เออฮะ
ซื้อลูกแฮเอาเงินสองพันสี่กว่าๆเนี่ยเพราะว่าเขาเจ้าหักเลยมันบ่เต็มสองพันห้า
อืม
มาซื้อลูกแฮสองร้อยห้าสิบ ซื้อแฮแปดร้อย ค่าเพิ่นใส่ลูกให้หนึ่งร้อยบาทมันเก้าร้อย ก็พันเอ็ดห้าสิบบ่
ขอบคุณขอบคุณหลายๆแล
อืม้
ว ช่วยลูกหลานก็ได้
เหลือเท่าไรบัดนี้เลย
ไปห้าสิบไหลไปพันสองก็เหลือพันสามฮะ
เหลือพันสามเนาะ
พันสามไปปลายน้อยๆนะเพราะว่าเขาเจ้าหัก จักบาทใส่สองพัน
เออ
พันสองไปปลายแล้วเฮ้ย
สองพัน ฮะ
เหลือพันสามไปปลายเนาะ ให้ ยายน้องยาน้องโตโน่ สี่ร้อยบาท แล้วก็ยังเหลืออยู่นี่ หกสิบแปดร้อยแปดร้อยกว่าบาทบ่ อ่าหกสิบแปด เรือเรือเรือนี่นะสิพาน้องโตโน่ไปซื้อกางเกงข้าวสาร
เออเอาลูก
แล้วก็รองเท้า แล้วก็ซื้อเนื้อหมูหนังเค็ม สี่ร้อยบาทนี่ให้ยาน้องโตโน่เพิ่นว่าอาญา
เออ ใจหลายๆแหละ
คุณนก
เออ
ขอบคุณเพิ่นเลยนะ ขอบคุณอะไรเด้อคุณแม่เด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้ อผู้ฝากเงินมาให้ ให้ได้อยู่ดีมีแฮง
ทำไปด้วย
ร่ำให้รวยเด้อบ่ให้ช่วยจักเทื่อ
เพิ่นก็ว่าโอ้ยแม่น
พ่อก็บ่เปลี่ยนนะผู้เฒ่าก็ได้
ให้รับแม่ด้วยเด้อแม่เด้อให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกาย
อืมเออร่ำให้รวยเด้อ เออ
โดยเนาะ ขอบ
แม่ก็ได้มาแล้ว
เดี๋ยวขอบคุณเพิ่นเด้อเนาะขอบคุณเพิ่นอีกเทื่อ
ขอขอบคุณหลายๆเด้อ
อืม
คุณแม่
ความเจ็บอย่าสุดได้ความไข้อย่าสุมีเด้อ
มาช่วยหลานยังก็ให้ร่ำให้รวย
ร่ำรวยร่ำรวย
เป็นจั่งใดคือว่าเว้าคืออยากหยำลิ้นไปเด้อไปเด้ออยู่
ดีใจ
บ่เด้อเนาะ
ว้าวจุดี
แล้ว
ฮะ
ฮะ
พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณเพิ่น
มื้อได้สิ
เออ
มื้อได้สิได้ซื้อเลยถ้าซื้อมวนผิดอีกบ่
เออมือเขาจะมาขายอัน
เออชื่อ ฉันมันพอเลยนะ
เพิ่นว่า เงินที่เหลือนะให้ซื้อกางเกงข้าวสารให้น้องโตโน่แล้วก็เกิบ
อืม
แล้วก็ ซื้อเนื้อหมูให้น้องโตโน่โลนึงให้เฮาโลนึงแล้วก็น้ำเค็มอีก
เออ
ผู้ละทง
อืม
ที่เหลือก็ให้น้องโตโน่ขอบคุณหลายเด้อคุณแม่เด้
ขอบคุณหลายๆเด้
อ
โดยขอบคุณขอบคุณ
อผู้มาช่วย
แล้วก็ขอบคุณขอบคุณ
หลายๆเด้อเนาะ
เอฟซีทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม
ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ได้เพิ่งได้อิงกัน
โดยเนาะ
เออ
แล้วก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะแม่ติ๋มเด้อเพิ่นก็ได้ซอย
ร่ำรวย เป็น
สดช่วยน้องโตโน่ครอบครัวน้องโตโน่ทั้งย่าทั้งอันนี้เนาะ
เออ เออ
บ่ได้ขาดเพิ่นก็ได้เนาะ
อืม
ซื้อข้าวให้แหน่ก็เคยซื้อเพิ่นก็ได้เนาะหลาย
ขอบคุณจ้า
กินข้าวกินน้ำ
แนวพี่น้องเอ้ย
ว่าลูกขอบคุณจ้า
นำ ไปก็ได้ขอบคุณแม่ร้อย
เอาเด้อล่ะจ้า <laughs>
นกงามๆนี่นกคืออ่างนี่เนาะ
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่า
ขอบคุณจ้า
หลาย
สุมีให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับแม่ติ๋มเด้อเนาะ
พอกันกินหน้าพี่น้อง
ๆเออ
โดยพี่น้องเนาะ
สบายดี
อืม